Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาววันพีซและเกม pirateseaofstorms กันทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pirate King ซี เอช กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะฮะผมก็จะมาบอกสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เออ สิ่งที่เราต้องทำอ่ะ เวลาเราเข้าเกมมาใช่ไหมแบบเราต้องทำในเกมอ่ะ เราจะต้องทำอะไรบ้างนะ เออ อันดับแรกเลยก็คือเราจะต้องเข้าไปรับของครับในหน้าของการต่อสู้นะ หน้าที่เราจะไป battle กับบอสนะครับ ที่เราจะไปสู้กับบอสนะ ส่วนหน้านี้นะครับของที่เราได้รับเออคือผมจะบอกว่าถ้าเรารอให้มันเต็มอ่ะเต็มหลอดอ่ะถ้าเรารับอ่ะเราจะได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้คือผมจะมาทำคลิปให้ดูเฉยๆนะครับว่าของที่เราต้องรับอ่ะอย่างแรกเลยก็คือตรงนี้เลยนะครับเออสิ่งที่เราจะได้นะฮะก็เป็นเงินนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เบรีนะครับ แล้วก็เป็นเพชรนะครับอีกหนึ่งร้อยนะ แล้วก็เป็น เอ็กซ์ พี ค่าประสบการณ์ของเรานะครับ อีก สองแสนเจ็ดหมื่น นะ อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปท้ายคลิปเลยนะ แล้วมันก็จะได้ของอื่นๆอีกเล็กน้อยแบบพวกเอ่อหนังสือ แล้วก็พวกชุดอุปกรณ์เสริมอะไรแบบเนี้ยนะครับ เอออีกเล็กน้อยนะ ส่วนพวกนี้ก็สามารถเอาไป craft ได้นะครับ เออเก็บไว้เยอะๆก็ craft ได้เหมือนกันนะต่อมานะฮะสิ่งที่เราควรทำนะครับก็คือเอ่อไอการเดินทางนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ผมเอ่อทำไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วนะ มันก็จะได้เอ่อแล้วแต่คะๆกันไปนะครับ แบบสุ่มอ่ะบางทีก็จะได้เพชรบ้างอ่ะ หลังจากที่เรา refresh มารอบนี้มันก็จะได้เป็นเพชรเนาะอ่าเราก็แค่เลือกตัวละครไปอ่ะเออคือแบบมันสุ่มมันมันเลือกให้เราอ่ะ เรากดเซตไปมันก็เลือกให้เราเนี่ยเออเราก็รอเวลานะครับ ถ้าใครขี้เกียจรอก็กดใช้เพชรไปได้นะ ส่วนก็เรารอเวลาดีกว่านะครับ เออ สิ่งที่เราควรทำต่อมานะครับ ก็คือการ Quick Battle นะ เออ อันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่มีเพชรเยอะๆก็ทำไปให้หมดเลยนะครับ เราก็จะได้ของในกิจกรรมนี้ก็หลายอย่างอยู่นะ ได้พวกเพชร ได้พวกทอง เงิน เงินเนี่ย เออ ผมเรียกทองนะ <laughs> แล้วก็ เอ็กซ์ พี ค่าประสบการณ์นะครับ แล้วก็ตั๋วของการเดินทางอ่ะ เออ อีกเป็นพันเลยนะ แล้วก็พวก อี เอ็กซ์ พี เอาไว้อัพฮีโร่ แล้วก็ตั๋วเลื่อนขั้นฮีโร่ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะถ้าเรามีเพชรเนี่ย เราก็ Quick Battle ไปเลย เออ เราจะได้การ์ดที่เอาไว้สุ่มฮีโร่ด้วยอ่ะ แต่มันก็จะไม่เสมอไปนะครับ จะได้บ้างไม่ได้บ้างนะ อันนี้เราก็คือเราไม่ได้เลย เออ <laughs> ไม่มีดวงนะ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะก็คือ quest ประจำวัน เออ เนี่ย ไอ้ quest เนี่ย เราก็จะได้รับเพชร ได้รับ เอ่อ ทอง ได้รับ ได้รับเงินอ่ะ เออ เงิน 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 ได้รับเงินในเกมนะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อพวกตั๋วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออเอาไปแลกฮีโร่ได้นะครับ เออตั๋วพวกเนี้ยเราสามารถเก็บสะสมไปแลกฮีโร่ได้นะ นี่ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ การทำ quest แต่ละอย่างก็ไม่ได้ยากเลยนะ คือแบบอย่างไงเนี่ยก็แค่เข้ามา craft ของอะเออ craft ของ quest เราก็เสร็จละเนี่ย เราก็ได้ quest เห็นไหม แล้วก็รับของไปนะ quest แต่ละอย่างก็ไม่ยากนะครับเออเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะ เออ เนี่ยก็จะให้เรามาเล่นเอออันนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยมา ทำนะครับ เพราะว่ามันไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำเออเนี่ยก็คือ เป็นสิ่งที่ผมว่าน่าจะทำง่ายที่สุดแหละ <laughs> ก็คือการดูโฆษณานะ เนี่ยตรงเนี้ย เออแล้วก็กดดูโฆษณาไปมันก็จะให้เพชรให้ตั๋วไป refresh การเดินทาง แล้วก็ตั๋วที่เอาไว้สู้ใน arena นะ ก็โฆษณาจะมีทั้งหมดอยู่สิบโฆษณานะครับ ก็จะได้แบ่งๆกันไปเนาะ เออต่อมาก็จะเป็นการรับของ login รายวันนะครับ เออ เราก็จะได้แล้วแต่นะครับว่าแต่ละวันว่าเราจะได้อะไรนะสำหรับการ login รายวัน ต่อมาก็อย่าลืมเข้าไปเช็คที่กล่องจดหมายกันทุกวันนะเออ มันก็จะได้รับของทุกวันนะในกล่องจดหมาย เออ ถ้าใครมีกิลก็จะได้รับของในกิลจากทุกอย่างอ่ะ เออ arena อะไรก็จะได้รับจากในนี้เลยนะ เออ ต่อมานะครับที่เราจะต้องทำทุกวันเลยนะ คือการส่งหัวใจให้เพื่อนนะ อืม นี่แหละ เราต้องส่งทุกวันนะ เพราะว่าเราจะได้เก็บหัวใจเนี่ยเอาไปสุ่มได้นะครับ นี่นะหน้าที่เราจะเอาไปสุ่มนะครับ นี่ก็เป็นหน้านี้เลยนะครับ Super Summer นะ Friend นะครับ เออ เราจะส่งกล่องจดหมายให้เพื่อนน่ะ ส่งหัวใจให้เพื่อนทุกวัน เออ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นให้เรารับเออเป็นเงินนะครับ ทุกวันนะฮะ วันละ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะ <laughs> ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็เก็บทุกวันก็ได้อยู่นะครับ อัน อัน อันต่อมาก็จะเป็นตั๋วม่วง ได้วันละใบนะครับสำหรับอันนี้นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะครับ สิ่งที่เราควรจะทำต่อมานะครับ เออ ถ้าเพื่อนๆเลเวลถึง ยี่สิบ แล้วอ่ะ เออ เข้ากิลกันให้ได้นะ เออ ย้ำว่าต้องเข้ากิลกันให้ได้ ต้องมีกิลนะครับ อ่า เราก็ต้องควรไป donate guild ทุกครั้งนะครับ ผมแนะนำว่าให้ donate เป็น สามร้อย นะครับ เพราะว่าเราจะได้ แปดร้อย เอ่อ คอนเนี่ยมาเนี่ย เออ กิลคอนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ
Guild contribution.
ผลงานกิลด์
เอามาแลก เราสามารถเอาไปแลกฮีโร่นะ เอาไปแลกฮีโร่ได้อะผมเอาไปแลกมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ไอตัว ยูทัชคิดอะเออ แต่ก็จะได้ทั้งหมด แปดร้อย เลยนะ มีเพชรไม่พอก็แลก หนึ่งร้อย เพชร หรือว่าใช้ เงินในการแลกก็ได้นะครับ ต่อมานะฮะก็จะเป็น Guild War Guild War นี่คือนะครับ มันไม่ได้มีมาให้เรากดทุกวันนะ เออ มันจะมันจะ refresh ตอนไหนก็ไม่รู้นะ คราวที่แล้วผมกดไปได้ หนึ่งพัน แต่คราวนี้ผมกดได้ แปดร้อย นะ เออ แบบเป็นสมาชิกในกิลด์อะมากดกัน ใครที่เออแนะนำให้เข้ากิลด์เลยนะ ใครมีกิลด์อะเออ นะฮะ ต่อมานะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คืออ่ะเข้าตรงนี้นะครับ Guild in Charge นะ เออ ตรงนี้ก็ให้เราไปต่อสู้กับเออไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> สิ่งที่เราจะได้ตอบตอบรับมาก็จะเป็นไอ้ตัวที่เอาไปแลกอ่ะ เออ ที่เรา donate ไปตะแกแหละ ได้แบบเดียวกัน แต่เราก็จะได้น้อยกว่านะ มันจะได้ทั้งหมดครั้งละยี่สิบสองเนี่ย เออ แต่ถ้าเรามีเพชรกดไปอีกเราก็จะได้เพิ่มไปอีกนะ อ่า แต่อันนี้เราจะไม่ได้ใช้เพชรกดเพิ่มไปนะครับ เออ แล้วเราก็จะได้ทองด้วยนะครับ ได้เงินอ่ะ เออ อีก สามหมื่นสองพัน นะ เออ สิ่งที่เราควรจะทำต่อมานะคะ ก็คือเข้า trading นะ เข้าตรง Research Challenge นะครับ เออ ตรงนี้ก็จะได้รับเป็นเงินนะ แล้วก็ได้ตั๋วเลื่อนขั้นฮีโร่นะครับ เออ อีก สี่สิบ กับทองอีก สองแสน นะครับ อันนี้ก็จะรับได้ทั้งหมดเป็น สอง ครั้งนะครับ เออ สอง ครั้งต่อหนึ่งวันนะ และตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราได้รับก็จะมี อี เอ็กซ์ พี เออ แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับ เออ จิ๊กซอว์ที่เอาไว้รวมการ์ดได้ครบ ห้าสิบอะ เราจะได้เป็นจิ๊กซอว์ของตัวละคร สาม ดาวกับจิ๊กซอว์ของตัวละคร สี่ ดาวนะครับ เออ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะฮะ เราก็จะได้เป็น เอ่อ Activity Stone นะ ที่เอาไว้อัพ skill เสริมนะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ต่อมานะครับ เออ ก็เข้าไปตรงไอ้ Lord of Tide นั่นนะครับ มันก็จะเนี่ยเข้าไปตรงไอ้ตรงเรือใบอ่ะ เออ <laughs> มันจะให้เรารับ เออ ยังไงแบบให้เราเอาตัวละครไปไว้อ่ะ แบบไม่ได้ไว้ดิ เอาตัวละครเหมือนเอาไปต่อสู้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ เนี่ย แล้วเราก็จะได้เป็น เงินมาอีก ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เบรี เออ ตรงนี้นะ และนี่นะครับ เออ สิ่งที่ที่เอาไปแลกอ่ะ เออ ที่เราเอาสามารถเอามาแลกได้อ่ะนะครับ นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ตรงสกอร์นะครับ นี่ battle battle แล้วก็แลกเนี่ย เอามาแลกตัวละครได้นะ นี่ของ Arena นะครับ เออ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ <laughs> คือแบบเก็บนานมากอ่ะ ก็จะได้แต่ละอย่างนะครับ อ่า นี่ก็เป็นของกิลนะครับ ของกิลเราก็สามารถแลกไปได้แล้วหนึ่งตัวนะ ยูทัชคิด เออ นะครับ อันนี้ก็ของ quest นะครับ ของ quest นี่เออเรายังเก็บไม่ไม่ถึงเลย <laughs> จะแลกโมเลียนะ ของ quest เราได้แค่ สามพัน อันนี้เรายังเก็บไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ตรงไหนเรายังไม่รู้นะหรือว่าเวลเรายังไม่ถึงนะครับ เพิ่งจะเวลหกสิบนะ เรา จะเวลหกสิบหมาดๆเลยนะ <laughs> อ่าโอเคครับ เราก็จะมาสรุปสิ่งที่เราได้นะครับ เออจากกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำนะ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อ่าเราก็ได้เพชรมาทั้งหมด หกร้อยยี่สิบแปด ก้อนนะครับ แล้วก็เงินอีกทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเบรีเลยนะครับ เออ <laughs> หนึ่งล้านเลยวะ ต่อมานะครับก็เป็น อี เอ็กซ์ พี หรือว่าค่าประสบการณ์ของเรานะครับ เออ อีก สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เออ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็น เอ่อ ค่าการเดินทางอ่ะ ที่เราเอาไว้เทรดตัวละครลงไปนะครับ เออ ก็ได้มาอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เลยนะ เออ แล้วก็สิ่งต่อมาที่เราได้นะครับ ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี ที่เอาไว้อัพฮีโร่ของเรานะครับ เออ เอาไว้อัพตัวละครของเรานะ ก็ได้มาอีก เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย เลยนะครับ เออ ต่อมานะครับ อ่า สิ่งที่เราได้ต่อมาก็เป็นตั๋ว ตั๋วเลื่อนขั้นฮีโร่นะ เออ ตัวนี้เราก็ได้มาอีก สองร้อยสามสิบแปด อันนะครับ เออ ต่อมาก็เป็นบัตรที่เอาไว้รีเซ็ตการเดินทางนะครับ เราก็ได้มาอีก ห้า ใบนะ จากการดูโฆษณา แล้วก็บัตรที่เอาไว้ต่อสู้ใน arena นะครับ อ่า ก็ได้มาอีก ห้า ใบ จากการดูโฆษณาเหมือนกันนะ ต่อมาก็เป็นจิ๊กซอว์ที่เอาที่เราเก็บสะสมไว้สุ่มฮีโร่นะครับ เออ มันจะได้จิ๊กซอว์ที่เอาไว้สุ่มฮีโร่สามดาวกับสี่ดาวนะ ของสามดาวก็จะได้รวมทั้งหมด สี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็ของสี่ดาวจะได้รวมทั้งหมดอีก ยี่สิบ ใบเนาะ จะเป็น Artistry Stone นะครับ เออ ที่เอาไว้อัพ skill เสริมนะ ก็จะได้มาอีก สิบหก ชิ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Arena Frame นะครับ ก็จะได้มาอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Guild Contribution นะครับ เออ อันนี้ก็จะได้มาอีก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับสิ่งที่เราจะต้องเข้ามารับ แล้วก็เข้ามาทำทุกวันนะ สำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าเกิดผมตกหล่นหรือว่าพลาดตรงไหนไป ก็คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ ส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
No no ne kya le kenta tani hame tami kya kai aro ne hang pu mi san to mi ho sa cao le dan da do mi ho mi ho mi he sa tang mi kang sa tao ro hao mi rang re ke ta tang ro ha ka ra me ta ye tao sa ba ke ta te ro ka me ka te ka ta.